Gossip 29.
Gossip 29 บันเทิง feel good รวมที่สุดคนดังในวงการบันเทิง เจาะลึกรู้จริง โฟกัสตรงประเด็น รวมลูกบุญธรรม so hot ของเหล่าซุปตาร์ และมาดูพฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็กของเหล่าคนดัง ที่โตแค่ไหนก็ไม่หายสักที ไป gossip กันเลย
Gossip 29.
น่ารักน่าชังเสียจริง ๆ ค่ะ กับเหล่าลูกบุญธรรมของซุปตาร์ แม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆแต่ก็ดังไม่แพ้ลูกในไส้แถมยังกลายเป็นขวัญใจบนโลกโซเชียลอีกด้วย ดูอย่างหนูน้อยสุดฮอตน้องวันใหม่ ลูกสาวบุญธรรมของครอบครัวฉัตรบริรักษ์ที่โตเป็นสาวน้อยหน้าใสฉายแววสวยสะพรั่งระดับนางเอก ถึงว่าเหล่าเฮียเฮียทั้งเฮียบอยเฮียหน่องและเฮียพัดถึงหลงรักน้องสาวคนนี้สุดๆ หนุ่มน้อยกระแสแรงในตอนนี้ต้องยกให้น้องปกป้อง ลูกชายบุญธรรมวัยกระต่อของสาวต้นหอมศกุนตลา ที่พี่ป้านาอาต่างพากันตกหลุมรัก กลายเป็นขวัญใจโซเชียลอีกคน
Oh, yes.
ด้านน้องอีสเตอร์ลูกบุญธรรมของแตงโมนิดา ที่เรียกได้ว่าเป็นดาวโซเชียลอีกคน ก็แหมสาวแตงโมขยันอัปเดตความสดใสของลูกสาวลงไอจีส่วนตัวแบบถี่ยิบขนาดนี้ จนแฟนๆต่างเทใจเป็นแฟนคลับลูกสาวกันหมดแล้วค่ะ
Oh, no.
ทั้งสวยทั้งแสบเลยทีเดียวกับน้องนาดา ลูกสาวบุญธรรมคนสวยของฮาน่าทัศนาวลัย ที่ช่างพูดช่างเจรจา จนคุณแม่ฮาน่าหลงรักหัวปักหัวปั๊มไม่เว้นแม้กระทั่งน้องฮาร์เปอร์และน้องฮันเตอร์ลูกในไส้ก็ยังหลงรักน้องสาวบุญธรรมคนนี้สุดๆไปเลยค่ะ ในช่วงที่กำลังพยายามจะมีลูก สาวนัทมีเรียกับคุณสามีอ้ำอธิชาติเลยหันมารับเลี้ยงน้องฟ้าโปรด ลูกสาวบุญธรรมแทน แถมทั้งคู่ทั้งรักทั้งหลง พอเลี้ยงน้องมาตั้งแต่แรกเกิด จนตอนนี้จ้ำม่ำสุดๆเลยแหละค่ะ
Oh, yes.
เด็กแต่ละคนต่างก็มีเสน่ห์แตกต่างกันไป ตอนนี้มาดูกันสิว่าเหล่าคนดังมีนิสัยอะไรที่ติดตัวมาตั้งแต่วัยเด็ก ไป gossip กันเลย
Gossip 29.
ตอนเด็กๆเนี่ยคือเราชอบตดมาก
ชอบตดมาก
แล้วเวลาตดเสียงดังอ่ะคนก็จะหัวเราะตอนเด็กเราก็เลยคิดว่ามันดีไงแล้วพอโตขึ้นมาก็แย่ละ
แย่ละ
เวลาเราไปข้างนอกเรากลัวเราตดเราก็จะมากังวลจะตดหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องตดนี่แก้ยากมากๆเลยเราแบบไม่เป็นตัวเองเลยเพราะว่าเรากลัวว่าเราจะเผลอตด
ห้าวค่ะ
ห้าวค่ะ
เป็นคนแมนตอนเด็กๆจะเป็นแบบใหม่จะเตะบอลเตะบอลเตะบอลนะคะคุณพ่อคุณแม่จะตัดผมสั้นให้ตลอดเพื่อนส่วนใหญ่ของใหม่ก็จะเป็นแบบผู้ชายเล่นกีฬาพอโตขึ้นติดความห้าวๆมาแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะเริ่มมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
เริ่มมีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น
ผมเป็นคนที่เวลาเจอคนแปลกหน้าผมไม่ค่อยคุยนะ
ผมไม่ค่อยคุยนะ
เพราะผมไม่รู้จักเขาอะไรเงี้ยผมไม่รู้จะคุยกับเขาอะไรพี่ครับสบายดีไหมครับอะไรเงี้ยผมไม่เก่งเลยโตขึ้นก็ไม่ได้เชื่อว่าความสัมพันธ์มันจะเกิดได้ง่ายเร็วขนาดแค่2 นาทีอะไรเงี้ยผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมรู้สึกว่าทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลา
นิสัยเด็กๆที่ยังติดตัวมาจนถึงทุกวันก็คือว่าไม่ชอบหวีผม
ไม่ชอบหวีผม
เป็นคนไม่ชอบหวีผมให้ตรงขี้เกียจอ่ะ
ขี้เกียจอ่ะ
ไม่ใช้หวีเลยทุกวันนี้ยกเว้นหวียีอยากให้มันฟูเราก็เลยปล่อยให้มันฟูๆมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ผมชอบทำปากแบบเนี้ย เป็นคนขี้งอนขี้น้อยใจมาตั้งแต่เด็ก เวลาเรารู้สึกอะไรที่มันไม่เป็นใจหงุดหงิดหรืออะไรเงี้ย บางทีหน้าเราจะแบบ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ติดมาตั้งแต่เด็ก แล้วคนเขาจะบอกว่าเราอ่ะเหมือนเด็กงอแงทำบ่อยๆไม่ดีหรอก มันจะดูแบบเด็กติ๊งต้องอะไรเงี้ยครับ
ติดทำเสียงเล็ก
ติดทำเสียงเล็ก
ตอนเด็กๆก็ชอบดูการ์ตูนมาก โดยเฉพาะเรื่อง Chip and Dale แล้วก็มักจะทำเสียงเลียนแบบแล้วมันก็ติด
แล้วมันก็ติด
แล้วทีเนี้ยเวลาเราแบบเจออะไรที่มันน่ารักน่ารักหรือว่าตื่นเต้นก็จะแบบ เสียงก็จะแบบเสียงเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ่อย
เราเป็นคนขี้อ้อน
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 จะงงงิง
<laughs> ติดอ้อนเพราะว่าแบบเหมือนเป็นครอบครัวอบอุ่นมากอะไรอย่างเงี้ยยังหอมหัวน้องชาย
ยังหอมหัวน้องชายนะ
น้องชายก็จะ40อยู่แล้วนี่ก็40กว่าแล้วนี่ก็ยังหอม
นิสัยคือเพื่อนก็จะด่าจนถึงทุกวันนี้ว่าแบบชอบรังแกคนอื่น
ชอบรังแกคนอื่น
แบบปลอมเสียงได้หลายอย่างอย่างเงี้ยก็ชอบปลอมเสียงไปแกล้งเพื่อนอะไร แต่พอเวลาเพื่อนแกล้งกลับยั่วแล้วแบบด่า8 เดือนอย่างเงี้ยด่าเข้าไปด่าในไลน์กรุ๊ปทุกวัน8 เดือนอย่างเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าตุ้ย
กลับมาติดตามรายการ Gossip 29 ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาดีๆ แบบนี้ทางช่อง MONO 29 หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MONO 29 ได้ทางระบบ iOS และ Android สามารถดูรายการย้อนหลังได้ที่ cme.me Channel GossipStar
Gossip 29.